สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลจากบทวิเคราะห์ 5 หุ้นเล็กอนาคตไกลน่าลงทุนกันนะครับ เราจะมาสำรวจ 5 บริษัทครับ อาจจะยังไม่ใหญ่มาก แต่กำลังทำสิ่งที่น่าจับตามองอยู่ มีนวัตกรรมที่อาจจะพลิกโฉมวงการได้เลย มาดูกันครับว่าแต่ละแห่งมีทีเด็ดอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วก็ไปถึงไหนกันแล้ว เริ่มกันที่บริษัทแรกเลยนะครับ QS หรือ Quantumscape Corporation จากอเมริกา บริษัทนี้เขากำลังทุ่มเทพัฒนาแบตเตอรี่ลิเธียมเมทัลแบบ solid state สำหรับรถ EV นะครับ เป้าหมายก็คือ สร้างแบตเตอรี่ที่มันดีกว่าลิเธียมไอออนปัจจุบัน ทั้งความจุพลังงาน ความเร็วชาร์จ แล้วก็ความปลอดภัยด้วย
ใช่ค่ะ คือจุดที่ทำให้ QS น่าสนใจนะคะ ก็คือเทคโนโลยีหลักของเขานั่นแหละค่ะ อย่างแรกเลยคือ Anodeless Cell Design หรือเซลล์ที่ไม่ต้องมีขั้ว anode แบบเดิมๆ แล้วก็ 2 คือตัวแยกเซรามิกแบบ Solid State อันนี้สำคัญมากนะคะ คือมันถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาเดนไดรต์โดยเฉพาะเลยค่ะ
อ๋อ ไอเดนไรที่มันชอบทำให้แบตเสื่อมเร็วใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนรากไม้เล็ก ๆ ที่มันงอกในแบตเตอรี่ทำให้ลัดวงจรหรืออายุสั้นลง คือถ้าป้องกันตรงนี้ได้เนี่ย ก็อาจจะเปลี่ยนเกมเลยนะคะ แถมอาจจะช่วยลดต้นทุนผลิตได้ด้วย แล้วการที่ Volkswagen เป็นพันธมิตรกับเขามานานตั้งแต่ปี 2012 อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ค่ะ ดูน่าเชื่อถือ
อืม แก้ปัญหาเดนไดรต์ได้นี่สำคัญมากจริงครับ แล้วความคืบหน้าล่ะครับ มีอะไรที่วัดผลได้บ้างไหมครับ
มีค่ะ ก็ล่าสุดเมื่อต้นปี 2023 เนี่ย เซลล์ต้นแบบ QSE 5 B Sample ของเขานะคะ แสดงให้เห็นความหนาแน่นพลังงานที่844 วัตต์ชั่วโมงต่อลิตร หรือ WHL ค่ะ
โห 844 WHL
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้ก็บ่งชี้ว่าเทคโนโลยีกำลังเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะคะ แสดงให้เห็นศักยภาพในการเก็บพลังงานที่สูงขึ้น จริง ๆ ตามที่เขาตั้งเป้าไว้นะคะ
น่าทึ่งครับ จากเรื่องพลังงานมาสู่โลกของชีวภาพกันบ้าง กับบริษัทต่อไป VOR หรือ Vor Biopharma นะครับ อันนี้เน้นการรักษาโรคภูมิต้านตัวเอง แล้วก็มะเร็งเม็ดเลือดด้วยเซลล์บำบัด เขามีแนวทางยังไงที่น่าสนใจครับ
สิ่งที่ทำให้ VOR โดดเด่นนะคะ คือผลิตภัณฑ์หลักที่ชื่อ telitacicept ค่ะ มันไม่ใช่ยาธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เป็นโปรตีนฟิวชั่นที่ออกแบบมาให้ทำงานแบบเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวก็ได้ค่ะ
อ๋อครับ
คือมันสามารถยับยั้งโปรตีนสำคัญได้ 2 ชนิดพร้อมกันเลย ทั้ง BYLS และ APRIL ซึ่งโปรตีน 2 ตัวนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนอาหารของเซลล์ B ที่สร้างปัญหา หรือสร้างออโตแอนติบอดีที่โจมตีร่างกายเราเองอะค่ะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจ
การตัดแหล่งอาหารทั้งสองทางพร้อมกันก็เลยอาจจะมีประสิทธิภาพในการรักษามากกว่าวิธีที่จัดการแค่เป้าหมายเดียวค่ะ
การออกฤทธิ์สองเป้าหมายนี้เองที่เป็นจุดแข็ง แล้วผลลัพธ์ในการนำไปใช้จริงเป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่ามีความคืบหน้าที่สำคัญเลยค่ะ telitacicept เนี่ยได้รับอนุมัติให้ใช้ในจีนแล้วนะคะสำหรับรักษาโรคบางประเทศ และตอนนี้ก็กำลังอยู่ในการทดลองทางคลินิกระยะที่ 3 ทั่วโลกเลยค่ะสำหรับรักษาโรค GMG หรือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงชนิดร้ายแรง ถ้าสำเร็จนะคะก็จะยื่นขออนุมัติในสหรัฐแล้วก็ยุโรปได้ ถือเป็นก้าวสำคัญเลยค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ จากเซลล์บำบัดเรากลับมาดูเรื่องพลังงานกันอีกครั้ง แต่เป็นมุมที่ต่างออกไปหน่อยกับ ESOE หรือ Eos Energy Enterprises อันนี้เขาใช้สังกะสีครับ เป็นฐานในการทำโซลูชันจัดเก็บพลังงาน ดูเป็นทางเลือกนอกกระแสลิเธียมไอออนเลย
ใช่ค่ะ ระบบ eos Znyth กของเขานี่ใช้เทคโนโลยีสังกะสี ซึ่งทาง EOS เขาก็ชูจุดเด่นเรื่องความปลอดภัยนะคะ คือมันไม่ติดไฟง่ายเหมือนลิเธียมไอออน แล้วก็มีความยั่งยืนสูง เพราะใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่าย ราคาไม่แพง รีไซเคิลได้เกือบหมด แล้วก็ผลิตในอเมริกา อันนี้ก็ตอบโจทย์เรื่อง supply chain ด้วยค่ะ
ผลิตในอเมริกาด้วย
ใช่ค่ะ เหมาะกับการใช้งานที่ต้องการเก็บพลังงานนานๆหน่อย ระดับกลางถึงยาว เช่น พวกโรงไฟฟ้าหรือระบบไมโครกริดอะไรแบบนั้นค่ะ
น่าสนใจที่เน้นวัตถุดิบหาง่าย ผลิตในประเทศ แต่ว่าปกติแล้วแบตเตอรี่สังกะสีเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดเรื่องอายุการใช้งานหรือเปล่าครับ เมื่อเทียบกับลิเธียมไอออน ทาง EOS เขามีวิธีจัดการตรงนี้ยังไงบ้างครับ
อ๋อค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าคิดเลยค่ะ คือจริง ๆ แล้วแหล่งข้อมูลไม่ได้ลงรายละเอียดทางเทคนิคลึกขนาดนั้นนะคะ ว่าเขาแก้ปัญหาเรื่องอายุการใช้งานยังไง แต่แนวทางของ EOS เนี่ยเขาจะเน้นออกแบบระบบโดยรวมให้มันคุ้มค่าในระยะยาวมากกว่าค่ะ
อ๋อ หมายถึงมองที่ต้นทุนรวมตลอดอายุการใช้งาน
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นคือถึงจำนวนรอบการชาร์จอาจจะไม่เท่าลิเธียมไอออน แต่ถ้าดูต้นทุนรวมหรือ levelized cost of storage เนี่ย ก็อาจจะแข่งขันได้ โดยเฉพาะในการใช้งานเฉพาะทางที่บอกไปที่เรื่องความปลอดภัย ความยั่งยืนมันเป็นปัจจัยสำคัญมากๆนะคะ
เข้าใจครับ เข้าใจครับ ทีนี้ขยับมาที่วงการโดรนกันบ้าง เริ่มที่ dpro หรือ Dragonfly Inc. บริษัทนี้เขาอยู่ในวงการมานานมากกว่า 20 ปีแล้ว ให้บริการครบวงจรเลย
dpro นี้ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ เขาปล่อย quadrotor UAV หรือโดรน 4 ใบพัดเชิงพาณิชย์ตัวแรกออกสู่ตลาดตั้งแต่ปี 1999 นู่นเลยค่ะ
โห ตั้งแต่ 1999
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะคะ ยังคงพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ตลอด อย่างที่น่าสนใจก็มี Precision Delivery System อันนี้เป็นระบบขนส่งด้วยโดรนที่เน้นความแม่นยำสูง หรืออีกอันคือเทคโนโลยี Vital Intelligence ค่ะ อันนี้ใช้ AI วิเคราะห์ภาพจากกล้องโดรน เพื่อตรวจวัดสัญญาณชีพ อย่างเช่น อัตราการเต้นของหัวใจ การหายใจจากระยะไกลได้เลยค่ะ
โห ใช้โดรนวัดสัญญาณชีพได้ด้วย นั่นหมายความว่า dpro ไม่ได้ขายแค่ตัวโดรนสินะครับ แต่สร้างเป็นโซลูชันที่ใช้โดรนแก้ปัญหาหรือสร้างความสามารถใหม่ๆ ให้กับอุตสาหกรรมต่างๆ เลยแบบนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เขามองโดรนเป็นเครื่องมือ แล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีเสริมเข้าไปเพื่อตอบโจทย์เฉพาะทางมาก ๆ ตั้งแต่งานด้านความปลอดภัยสาธารณะไปจนถึงการขนส่งทางการแพทย์เลยค่ะ
สุดยอดครับ และบริษัทโดรนอีกแห่งในลิสต์นี้แหละครับ UAVs หรือ AgEagle Aerial Systems อันนี้มีความแตกต่างหรือจุดเน้นยังไงบ้างครับ
UAVs หรือ AgEagle นะคะ คือเขาเริ่มต้นจากการใช้โดรนเพื่อการเกษตรแม่นยำ อันนั้นเป็นจุดแข็งเดิมของเขา แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาขยายขอบเขตไปไกลกว่านั้นเยอะเลยค่ะ เข้าสู่อุตสาหกรรมอื่นอย่างกลาโหม ความปลอดภัยสาธารณะ หรือการสำรวจทำแผนที่ด้วยค่ะ จะเห็นได้จากกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายขึ้นมาก มีทั้งโดรนปีกนิ่ง แบรนด์ EB อันนี้จะเหมาะกับการบินสำรวจพื้นที่กว้างๆ มีเซ็นเซอร์พิเศษอย่าง Altum PT หรือ Red HP สำหรับเก็บข้อมูลเชิงลึกทางเกษตรหรือสิ่งแวดล้อม แล้วก็ยังมีแพลตฟอร์มคลาวด์ชื่อ Ground Control สำหรับบริหารจัดการฝูงโดรนด้วยค่ะ ก็แสดงให้เห็นการเติบโตการปรับตัวที่ชัดเจนเลยค่ะ
ฟังดูแล้วทั้ง 5 บริษัทนี้น่าสนใจคนละแบบเลยนะครับ มีทั้งที่พยายามสร้างเทคโนโลยีใหม่หมดจดอย่าง QS กับ eose ในฝั่งพลังงาน หรือ VOR ในด้านชีวภาพ และก็มีทั้งที่นำเทคโนโลยีอย่างโดรนมาประยุกต์ใช้ สร้างโซลูชันใหม่ๆ อย่าง dpro กับ UAVs
ใช่ค่ะ ถ้ามองภาพรวมๆนะคะ จะเห็นความพยายามสร้างนวัตกรรม เพื่อรับมือกับความท้าทายใหญ่ ๆ ของโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน การพัฒนาระบบสุขภาพ หรือการเพิ่มประสิทธิภาพในงานอุตสาหกรรมต่างๆ ก็มีทั้งการเดิมพันกับเทคโนโลยีที่อาจจะยังต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเอง แต่ถ้าสำเร็จขึ้นมาก็เปลี่ยนโลกได้เลย กับการนำเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้ว มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในตลาดเฉพาะกลุ่มอะค่ะ
เป็นการผสมผสานกันระหว่างการวิจัยขั้นแนวหน้า กับการประยุกต์ใช้ที่ชาญฉลาดจริง ๆ ครับ
แน่นอนค่ะ การสำรวจข้อมูลบริษัทเหล่านี้ก็ทำให้เราพอเห็นภาพนะคะว่า นวัตกรรมกำลังขับเคลื่อนไปในทิศทางไหนบ้างในหลาย ๆ อุตสาหกรรมคำถามที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็อยากชวนให้คิดต่อก็คือ นอกเหนือจากศักยภาพทางธุรกิจที่เราเห็นกันแล้วเนี่ย ในระยะยาว นวัตกรรมจากบริษัทเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของเรา แล้วก็สังคมโดยรวมได้ยังไงบ้าง จะมีอะไรที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเกิดขึ้นจากการพัฒนานี้หรือเปล่าคะ อันนี้น่าคิดต่อค่ะ